จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok ค่ะ โดยวิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok นะคะในการทำและที่สำคัญวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ TikTok 100%ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ @followbz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊ม for TikTok ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่น for TikTok มาให้เราค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 500 ฟอค่ะ สูงสุดที่ 20,000 ฟอนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองที่ 1,000 ฟอกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะนำพร้อมเพย์หรือว่า QR code นะคะ ไปโอนเงินให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปนำลิงก์ TikTok มาให้แอดมินกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยกดที่ลูกศรแชร์โปรไฟล์ด้านบนค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ แค่นี้ก็ได้ลิงก์ไปให้แอดมินแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำลิงก์มาส่งให้แอดมินค่ะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะแจ้งยอดเริ่มของเราก็คือ0ฟอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ายอดฟอของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจริงไหม ยอดฟอเริ่มต้นนะคะอยู่ที่0ฟอค่ะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยยอดฟอค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ยอดฟอร้านนี้นะคะเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ เพียงแค่แป๊บเดียวตอนนี้ยอดฟอใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดฟอของเราเนี่ยก็ขึ้นจนครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่ามีใครบ้างที่เข้ามากดติดตามค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok จากในคลิปนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ แล้วคนที่มากด follow เรานะคะ ก็เป็นคนจริงๆด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ line @followbz รายละเอียดนะคะ ขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ